ข้อที่3ข้อที่3นะคะ2เท่า ของจำนวน1มากกว่า3อยู่15ขอทีละคำ ขอทีละคำ2เท่าของจำนวน1 2เท่าของจำนวน1คืออะไร2เท่าคือการอะไรคะ คือการ คูณ ถูกไหม เนี่ยสมมุติพี่มีตังอยู่ สมมุติก่อนนะคะสมมุติพี่มีตัง10 บาท แล้วน้องบอกว่าน้องมีตัง2เท่าของพี่ แสดงว่าน้องต้องมีเท่าไหร่ น้องก็ต้องเอาคูณ2เข้าไปน้องก็จะมีเงิน20 บาทใช่ไหมคะนี่คือคำว่า2เท่า แต่มันเป็นคำว่า2เท่าของจำนวน1จำนวน1ไม่ใช่เลข1อีกแล้วนะคะแต่เป็นจำนวนที่เราไม่รู้ค่ะข้อนี้พี่ใหม่ให้เป็น x เพราะฉะนั้นคำว่า2เท่าของจำนวน1ก็คืออะไรคะ2คูณ x หรือเราเรียกว่า 2x นั่นเอง มาละคำแรก2เท่าของจำนวน1นะคะ คำต่อไปค่ะ มากกว่า คำนี้นะคะ เด็กที่ทำไปโดยจำอะไรมามักจะคิดว่า เฮ้ยไปบวกหรือเปล่า เฮ้ยไปบวกหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวไปลบสักอย่างเนี่ยแหละ มาคิดดูดีๆดูเป็นสีนะคะพี่ขอค้างสีชมพูไว้ก่อนมากกว่าใคร มากกว่า3ขอเป็นสีส้ม แล้วตบท้ายด้วยอยู่15ตอนนี้น้องไม่ต้องมองว่ามันเป็นเลขนะคะพี่หมายให้น้องมองเป็นสีค่ะ สีฟ้า มากกว่าสีส้ม อยู่15มองเป็นสีนะคะ สีฟ้ามากกว่าสีส้มอยู่15แสดงว่ามันจะต้องทำอะไรกัน สีฟ้าบอกว่าฉันอะมากกว่าสีส้มอยู่15นะ ก็ต้องแปลว่าเอาสีฟ้า ลบสีส้ม ได้15นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป็นสีพี่ก็จะต้องทำนี้สีฟ้านะคะ ลบสีส้มอยู่ก็คือเท่ากับ15งั้นเราตั้งไว้แล้วสีฟ้ามันคือคำว่า 2x ใช่ไหมคะ เอาไปลบกับสีส้มก็คือเลขอะไรเลข3อยู่15ก็คือเท่ากับ15ค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่คือคำว่าอ่านอีกรอบนะ2เท่าของจำนวน1มากกว่า3อยู่15กลายเป็น 2x ลบ3เท่ากับ15ค่ะเรียบร้อย เราจึงต้องตอบข้อ กอไก่นะคะ7นะคะข้อที่7มาดูกัน คำแรกนะคะเขาพูดว่าอะไร ครึ่งหนึ่งทุกคน ครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของอะไรคะ ผลต่าง พี่แยกทีละคำเลยนะ ครึ่งหนึ่งของผลต่าง ผลต่าง เป็นสีเขียว ผลต่างอะไร ผลต่างของ จำนวนหนึ่ง กับหนึ่ง อ่านดีๆนะ จำนวนหนึ่งกับหนึ่ง จำนวนหนึ่งกับหนึ่ง เท่ากับ12มาแยกทีละคำกันค่ะ คำแรก คำว่าครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคืออะไรคะ ฮะ ครึ่งหนึ่งตามปกติ เราจำได้ไหม การพูดคำว่าครึ่งหนึ่ง มันต้องใช้เลขอะไร ฮะ คำว่าครึ่งอะ ครึ่งก็คือ อะไรคะจำได้เปล่า เศษส่วน เศษ1ส่วน2ค่ะทุกคน นั่นคือคำว่าครึ่งหนึ่ง ตั้งมาเลย เศษ1ส่วน2นะคะ นี่คือคำว่าครึ่งหนึ่ง ต่อไปคำว่าของค่ะ ของคือการ คูณนั่นเอง พี่ใหม่ใช้จุดนะคะ นี่คือคำว่าของ ต่อไปของอะไร ของ ผลต่าง ผลต่างคืออะไรคะ คือ การลบกันของอะไรบางอย่างในนี้ค่ะ นี่คือคำว่าครึ่งหนึ่งของผลต่างแล้วค่ะ ผลต่างของอะไรมาดูกันต่อ ผลต่างของ จำนวนหนึ่งกับหนึ่ง จำนวนหนึ่งคือสิ่งที่เราไม่รู้ให้เป็น x กับหนึ่งก็แสดงว่า มันนั่นแหละกับเลขหนึ่งที่ลบกันนะคะ แล้วก็เท่ากับ12ค่ะ งั้นข้อนี้เราต้องตอบข้อไหน ต้องตอบข้อ งองูนะคะ งองูจ้า